สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อเด้พี่น้องตั้งแต่เช้าเนาะ มันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะ แต่ตกบ่แรงดอกค่ะ เป็นรินๆเนาะ บ่เห็นแสงแดดหมดมื้อแล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักกะแยงค่ะพี่น้องผักกะแยงผักกะแยงตั่ว งามบ่พะนะ ขาดแต่กบค่ะพี่น้อง ผักกะแยงนี่ใส่หยังก็แซ่บหมดล่ะเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องหอม แกงหน่อไม้สดเนาะ ใส่อ่อมกบ อ่อมปลาดุกพี่น้อง อ่อมปูอ่อมปลาได้หมดค่ะพี่น้องแซ่บ ซื้อมาสองถุงค่ะ แล้วก็หากะละมังที่บ่รั่วเด้อพี่น้อง รองน้ำแล้วก็ตั้งใส่กะละมังเนาะ นี่ล่ะ เราอยู่ในน้ำเด้ น่ะ ส่ำนี้ก็รอดแล้วจ้ะบ่ต้องเอาออกจากถุงเด้อจ้ะ บ่ต้องเจาะก้น เอาลงตั้งในกะละมังที่มีน้ำเลยค่ะ เอาน้ำใส่แล้วเนาะ อ่า ต่อไปนั่นก็แม่น ผักแพรวค่ะผักแพรวซื้อมาพร้อมกัน ผักแพรวนั่นถุงเดียวเด้อพี่น้อง กำลังแตกกำลังงามเนาะ ใส่ป่นกุ้ง กินกับลาบกับก้อยได้หมดล่ะพี่น้อง ใส่ซุปหน่อไม้ก็แซ่บกินกับซุปหน่อไม้ก็แซ่บ ผักกะแยงนี่ก็ขาดแต่กบเนาะ ขาดคนหากบพร้อมเพิ่นว่า <laughs> ขาดแต่กบพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นถือเบ็ดกากสากอยู่เนาะ อยู่ในเฟซก็ได้เนาะ อะ มีกบก็โยนมาใส่ผักกะแยงทางพี้เด้อ เนาะ เอามันหมานก็แล้วกันค่ะ ผู้เพิ่นมักใส่เบ็ดกบเนาะพี่น้อง สั้นๆส่ำนี้ค่ะพี่น้อง แก้เหงาไปวันๆเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆตั่ว ได้โน่นได้นี่มาเว้าสู่กันฟังว่าซั้นค่ะ สวัสดีค่ะ